อ๋อ ว่าเป็นจัง
วันพระใหญ่บ่มาเอง
ตรุษจีนพร้อม
ตรุษจีนด้วยนะปู่ จุดประทัดนำบ่ปู่เฮา
ปาดที่โทษ ปาดที่โทษ ตรุษจีนเขาใช้ชุดอย่างไร
ใส่ชุดแดง ปู่ต้องมีอั่งเปาให้ลูกๆ
เออ มันงอกแงกอยู่ ตาลายเราไม่อยู่ว่า นิมนต์ นิมนต์ปู่เหมือนเดิมมั้ง ข้าวปลาอาหารก็รับเรียบร้อย บ่ได้กินโดยคือคน บ่ได้กินท้องอีท้องออก ด้อยหน้าด้อยหลัง เป๊กแล้วเรียบร้อย เท่าทานได้ว่าเสียเอง
ครับ
ว่าคือเอิ้นไปชนแก้ว บ่เป็นท่าดอกว่าท่าน บ่ชนดอกพ่อว่าท่านว่า เออ สบายสบาย ไม่มีปัญหา กินแล้วไม่ทะเลาะเบาะแว้งใคร กินแล้วมีความสุขกินไป แม่นบ่
ครับ
กินแล้วให้ใครเจ้าของมีความสุขก็กินไป ใครกินแล้วฮ้อง กินแล้วไห้ กินแล้วตีกัน แล้วพากันกินเด้อ
ครับ
พากันไปที่ อีหยังเขาเอิ้นชิงช้าสวรรค์บ่ รู้จักชิงช้าสวรรค์บ่
ครับ
กินแล้วมันไม่ถูกเลย มันต้องไปที่ชิงช้าสวรรค์ กินแล้วไห้ ผู้ลางคนชึ่งเหล้าชึ่งเบียร์ เออ กินแล้วนั่งไห้ จับขวดไห้ผู้นี้อีนั่งหนักมาก มันธรรมดาเลย ถ้าอ่อนขวดมันหลายนะ มาทางเว้ย โอ้ย ถึงป่านนั้นก็มีอีนางแตงโม เคยเป็นก็ว่าอีนางแตงโม ถือขวดแล้วมาสะออนขวดน้ำตาไหลวิบวิบวิบทั้งเบ๋ทำเลย โอ้ย ว่าขี้ร้ายป่านนี้พากันกินทั้งน้ำพอว่า ไห้ก็บ่แม่นไห้ธรรมดา เบ๋ปากพร้อมนะ ผู้ไห้แฮงผู้ไห้ตื่น หัวก็สิหยองๆ น้ำก็บ่อาบบาด ห้ามื้อก็บ่อาบน้ำแล้วผู้บางคน หากินเหล้าเลาะบ้าน โอ้ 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 เวทนาสังขาร เฮ็ดจั่งใดล่ะพ่อมันแซ่บว่าค่ะ นั่นล่ะว่าท่านได้ตายก็เป็นเปรตแล้วคนเฮา ว่าท่านตายก็หาขออยู่ขอกิน เออ จั่งมันทุกข์มันหนัก จั่งมันคือให้เจ้าของตกต่ำ เพราะว่า พอมาสังเกตเบิ่งดูเว้ย พวกกายไปกายมา พวกกินแล้วบ่มีสติปัญญา มีหลายผู้หลายคน กินแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน กินแล้วก็ฮ้องก็ไห้ ผู้ลางคนกินแล้วนอนเกียกขี้ดินอยู่ ผู้ลางคนบ่นุ่งเสื้อนุ่งผ้าเด้ ย่างนำหอมหอกขวางทาง กิ้งอยู่นำข้างทางว่ามันตายแล้วก็บ่แม่น บ่ทันตายก็มีตายมา กรรมบ่เหมือน เกิดมาใช้กรรม เขาเอิ้นว่าทรมานสังขาร นั่นน่ะ ไม่มีใครทำให้ ทำตัวเอง แม่นบ่
ครับ
นั่นน่ะ กรรมสร้างมาบ่คือกัน บุญสร้างมาบ่คือกัน ผู้ลางคนงึดเขาว่าซั่น กูงึดมึงหลายเด้ เฮียนชานมี เป็นหยังมึงเข้ามานอนอยู่ข้างทางว่าซั่น เพราะว่าเกิดจากกรรม ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเป็นกรรม แต่บ่ยอมปฏิบัติ บ่ถูกกับกรรม บ่ถูก บ่เอาชนะกรรม บ่เอาชนะมาร มารพาเฮ็ดจั่งใด กูสิเฮ็ดไปจั่งซั้น มารพากูกินเปียก พากูขออยู่ขอกินขอทานกิน กูก็สิเฮ็ดจั่งซั้น โดยที่บ่ฝืนเจ้าของ บ่ฝืนใจ ปล่อยให้มารมาครอบงำ ผู้ลางคนเขาฮู้ทันมารได้ ฮู้จักบ่ ฮู้ทันมาร เออ มึงสิมาแบบนี้ มึงสิรอกูกินเหล้าแม่นบ่ กินแล้วกูสิไห้แม่นบ่ กูน่ะฮู้ทันมันทันเด้ กูจ้างก็บ่กิน กูจ้างก็บ่ให้ กูจะนั่ง พุทโธ เราเนาะ ผู้นี้ผู้ลางคน กินแล้วไม่ดีเนาะ เฮ็ดได้เด้ เอาชนะมารได้ผู้ลางคน เพราะฉะนั้นนั่นน่ะ คำว่าฝึกจิต มันต้องเป็นจั่งซั้นเด้ ลูกหลานผู้เกิดมาในรุ่น แม่นเว้าไปก็คือเก่านั่นน่ะ ผู้เขากินเหล้าเขาบ่ฟัง เขาฟังแต่คนบ่กินเหล้า ฟังแต่ซุมบ่เป็นมาร ซุมเป็นมารบ่ฟังพ่อเว้าหรอก ผู้ลางคน อ๋อ กูอยากให้ลูกกูมานั่งฟังเด้อ กูอยากให้มันบักกินเหล้าตรงนี้ บักเฒ่าๆ นี่ บักใกล้สิตายนี่ มาฟังเด้อ ผัดว่า เขาบ่ฟังจ้ะ เขาด่าพร้อมนะ จะไปบอกเขาได้ ถือว่าฟังปู่ให้เลย จะไปว่าหลาย เขาสิด่าเด้ โทรศัพท์สิแตกแบบว่ารู้ตัวหลาย แนวเขาว่าว่าเนาะ เขาถึงมาฟังใครหยัง บ่ต้องมาบอกมาสอนกู กูไงแล้วกูเฒ่าปานนี้แล้ว กูกินตั้งแต่น้อยจนใหญ่กูบ่เห็นตาย กูนี่ ผู้ใดสิมากล้าตีกู ผู้ใดสิมากล้าฆ่ากู นักเลงกูนี่จ้างกินนั่นน่ะ ว่ามันธรรมดานะ จักมันผีเจาะปากอีหยังมาเว้ากระดอกกระเดือกหยังว่า แม่นว่าบอกเสียเอก
ครับ
ไปจังซั่นนะ น้ำว่ากินปานผ้าพับไว้ว่าซั่น ผู้ใดถามกะว่าปาก เอามือยัดปากว่ามึงกะว่ากัด เวลากินเหล้าหาฉวบผู้นั้นฉวบผู้นี้ คักก็หมาบอก เขานั่งอยู่ไกลๆก็ไปฉวบเขาพุ่นน่ะ มันทางไม่เขี้ยวไม่เล็บกระดอกกระเดือกทางปากมันนะ แต่งไปแต่งมาปากมีสีแดงจึ่งขึ่งบาด นั่นน่ะเขาเอิ้น อยู่ดีบ่มักดี ผู้ไม่ดี เป็นผีแก้ปากมาอีหลีเลย เป็นผีแก้ปากอีหลีเลย อีนางกองกอย
จ้าปู่
อย่าไปเว้าให้เขานะ
จ้า
เออ นั่งกินเหล้า ปากสิมีสีแบบว่าอะไรท่าลิปสติก มากักว่าไง แดงจึ่งขึ่งแบบว่ารู้ตัวนะ เคยเห็นบ่ บ่ทันได้เขียนแล้วเฝ้าถือก่อน บ่ทันได้เว้าเรื่องเลข แล้วเฝ้าแบ่งกันเถอะ
เขียน
อันใดก็ได้ ให้เว้าสักก่อนนะ อีหยังว่าจ้องเจ้าเลข แม่งให้ถูเว้าจังสิถู งามคือเราถู ถูไม่ถูว่าถูนี่ เออ ปากแตกคือว่าเป็นหยังถูว่าทัน ตีเรานี่ว่า ตีเวทตีเวอร์เราได้บ่า ว่าพอมาเกิดแต่เว้าหยังถ้าสิตีเป็นเลข อันนี้ว่าได้เว้าเรื่องนี้ เว้าเรื่องเขาตีกันปากแตก นอนกินเหล้าบ่ม่วน ฮู้จักว่ามันเป็นทุกข์ก็จะพากันกิน เพราะว่าหันมีความสุขให้กิน กินแล้วม่วน เว้านัวหัวม่วนกันก็กิน กินแล้วมาตีมาฆ่ากัน กินแล้วมาฮ้องมาไห้จะพากันกิน กินแล้วก็เป็นทุกข์ สร้างความทุกข์ใส่ครอบใส่ครัว สร้างความทุกข์ให้ลูกให้เต้า สร้างความทุกข์ให้พ่อให้แม่ สร้างความทุกข์ให้พี่ให้น้อง อับอายขายขี้หน้า เพราะฉะนั้น ให้พิจารณาตัวเอง กินทุกสิ่งทุกอย่างให้มีลิมิต คุณลิมิตคุณนี่ บ่แม่นธรรมดา บ่แม่นคนบ่ทันสมัยเลยพอนะ ทันสมัย ไปตามยุคตามสมัย ลิมิตกับฮู้จักคุณนี่ ไปหยังจังฮู้จักว่าติ ได้ยินเขาเว้ากัน เขาว่าลิมิตแปลว่าหยัง กินแล้วให้ควบคุมตัวเองได้ กินแล้วให้พิจารณาตัวเอง เขาว่าเอิ้นลิมิต มีลิมิตในการกิน
ปู่คือฮู้จักลิมิต
ว้าย วางบ่ทันแล้ว แต่ยังว่าคนทันสมัยนี่ก็ยังว่า แต่ลูกแต่หลานอยู่เมืองนอกเมืองนา Hello, how are you? พ่อก็ยังรู้หั่นเลย Thank you ก็ฮู้ Yes, no, how are you? ว่าจังได Coconut water พู้นน่ะ ฮู้จักอีก มันว่ามันธรรมดาเด้
เอาตอนนี้บ่ปู่ โคโคนัทบ่เธอ
ยัง ยังไม่เอา ว่ามันสิเอาหยัง ยังว่าเอา เว้าซื่อๆ ฝอย เขาเอิ้นว่าขี้ฝอย พ่อกินแล้วพ่อคือว่าเมา พ่อขี้ฝอยซื่อๆ ขี้ฝอย ฮู้จักเปรียบเทียบ ฮู้จักว่าคำว่าเปรียบเทียบ เออ คือคารมคมคายของเราว่า คารมคมคาย เขาเรียกว่าคารมเป็นต่อ พวกรูปหล่อน่ะ อ๋อ เป็นรอง เชื่อพ่อบ่ ถึงรองอันนั้นก็ตามเขานั่งดื่มอยู่คือผู้นี้ เขาไม่สนหรอก สู้คารมบ่ได้ คารมเท่านั้น คารมเป็นต่อ พอคันคารมเป็นต่อ จึงเป็นต่อนกเลยเด้อว่าซั่น พวกมักต่อนกนี่ ว่าไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ พ่อว่า ต่อนกมันก็คนละอย่าง คารมเป็นต่อ รูปหล่อเป็นรอง สมัยแต่กี้ผู้สาวฮู้จักว่า บักอันนึงหล่อหล่อ บักอันนึงผู้ฮ้าย ผู้ฮ้ายหวาน ผู้สาวจักสิเรียกผู้ใด ผู้ฮ้ายกับผู้ฮ้ายโพด ผู้ฮ้ายเกิน ผู้หล่อๆ นี่มาเข้มได้ นั่งเบ่งกล้ามจังซี่เด้ แต่ว่าคนผู้ฮ้ายก็จะควงกันเด้ เว้าเป็นกันเด้ เว้าม่วนม่วน น้องหลากินข้าวแล้วก่อนค่ำ กูนี่ เออ มีแม่มาฝากมาต้อน อีพ่ออีแม่เนาะแม่บ่ กูนี่ บักหล่อเบ่งอยู่หั่นน่ะ เบ่งไปเบ่งมาว่ะ โอ้ ขายหน้าขายตาเจ้าของเนาะ เบ่งหลายน่ะ <laughs> ว่าอยากพาก เบ่งหลายเสียงอึ่งในห้อง ขายหน้าขายตา บักหล่อๆ นั่นน่ะ บ่ได้ฮอดเมีย โต๊ะใช้เขาก่อน กะเลยเป็นฮ้างเป็นหม้ายตั้งแต่พุ้นน่ะ บักผู้ฮ้ายเลยเอาไปกิน ข้อเบ่งหลายมันไปจังซั่นล่ะ ข้อหล่อเบ่งเนาะ เบ่งเนาะ คือบักเสี่ยเอกเบ่งเนาะเลยค่ะ ผู้สาวเขานายมา เป็นฮ้างเป็นหม้ายกัน แต่สมัยพ่อเพิ่นละวะ บักหัวหยองๆ เลยเอาไปกิน อ้าว บักแขวว่าหุบปะล่ะ ทำมาตื่นเธอ บักรอเราว่าได้คิดแต่ ขอบข้าวเบงกา ว่าแต่ของรอ กูเอายามไหนก็ได้ เฮ้ย มันมีแนวขายหน้าก่อนนะว่า แล้วว่าตัวรอ จำไว้ว่ารุ่น คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง มันเป็นจังทางได้ คือไปจีบผู้สาวเนี่ยว่ามันธรรมดานะ ผู้ให้ปานใดก็ได้เมียก่อนผู้งามพุ้นละ คนผู้หล่อๆ บ่ค่อยได้เมียหรอก หลงตัวเองเนาะ มันเป็นจังซั่น สิเว้าเรื่องเลข มันสิเว้าเรื่องผู้สาวพอเท่านั้น คันเว้าเรื่องผู้สาวสิเครียดหนีเลยบาดนี้ว่าซั่น มันก็มีที่มาที่ไปนั่นล่ะ ก็สิเว้าก็ได้
ที่มาของตัวเลขมาปู่
แม่น ถูกต้อง
ผู้ใดรูดบ่รู้เรื่องเนาะปู่
ว่ารูดบ่รู้เรื่องแล้วก็สิเว้าทับอยู่นี่แหละ ลองรูดลองเบิ่งไผแล้ว รูดลองเบิ่งดู คันได้เลขแล้วพอ ผู้ใด แล้วขางมาไหม ขามได้ ห้ามขามได้ ผู้ใดขามบ่ได้นะ ขามหน้าขามตาบ่ได้นะ ต้องเบิ่งเป็นขั้นเป็นตอนตัว เขาให้เป็นขั้นเป็นตอนว่ามันบักเสียเอง โอ้ย รัดหน้ารัดตาบักเสียเอง ก็ไปแต่เขาขามเรื่องบักเสียเอง
เอาตัวจบมาไว้ข้างหน้า
สวัสดีครับคุณน่ะ ร่าเขาแล้วเขาจะขึ้นจอ พ่อกันมาแล้วครับ สวัสดีครับคุณน่ะ เอา กูเขาจะเปิดคือบักเสียเอง ร่าแล้ว กูถึงได้ว่าละเว้ย ว่า เมื่อเจอขึ้นก่อนหมู่คุณน่ะเว้ย ว่าท่านไหนว่า เขาถึงมาเบิ่งอีหยัง แม่กูก็ได้แล้ว กูจ้างเขาว่าว่างปูว่า มันคือฉลาดลึกแค่บักเสีย เบิ่งแต่ไต่ตื่นแต่ที่แรกได้แล้วเว้ย
ไปต้นขึ้นก็ได้
ที่เก้า เฮ็ดได้โคโว่เบิ่งไปเขาก็เอาได้เขาก็ช่างเบิ่ง บ่ทันได้ฮอดกดไลค์ เขาบ่ทันได้แชร์ เขาหนีก่อน โอ๊ย อย่าเฮ็ดใหม่ค่ะเด้อ เฮ็ดหยัง เฮ็ดให้มันรอบคอบก็มี เขาเรียนไป เลขเฮ็ดโพโว บอกว่าวิ่งวิ่งร่าอีหยังทำไม มาขี่ร่ากัน ป้า เขาขี่ร่ากัน แต่ว่าพอบ่เบิ่งนะ พอเบิ่งอยู่หลาย ผู้ใดเฮ็ดจังหลาย มาเฮ็ดขี้ร้ายขี้ไร อันนี้ถือเบิ่งปู่ตาว่าซั่น ถือฟังปู่ตาเว้าว่าซั่นครับ พอดีเฮ็ดได้ขึ้นมือเตอ กูว่าเบิ่งดอก กูสิเบิ่งแต่ไว้ว่าซั่น ได้ว่ารู้เรื่องหยัง เขาได้ยินว่าว่าซั่น ปู่เว้าอยู่ในตอนสุดท้ายนะ ว่า 92 ว่าซั่น กูก็บ่ได้เบิ่งแล้ว บักเสี่ยเอกคือเก้าที่พ่อเบิ่ง เอาเก้าที่กูบ่ฟัง เห็นว่าบาดนี้มีโทษบ่บาดนี้ อันโตเว้าว่าเอาคืน พูดว่าเอาคืนตอนแรกๆ ผู้บอกเขาได้ช่วยไปนะ มาขี่ได้แค่นั้นนะ เพราะว่านี่ละ นี่ละการว่าเบิ่งให้มันหมด มันได้กรรมบ่บาด ได้กรรมนะบักเสี่ยเอก คักนะ